เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมี หรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุวดียอดลี ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านฉันเพล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ จำนวน สิบสาม คนค่ะ ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาและที่มาของแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในครั้งนี้ดังนี้ค่ะ ประเด็นนะคะ ในส่วนของในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่นักเรียนหลายคนนะคะ มีความรู้สึกว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อนะคะ ทั้งเนื้อหาที่มีจำนวนมาก การที่จะต้องศึกษาอะไรนะคะ ที่ไกลตัวไปในอดีตนะคะ ซึ่งทำให้นักเรียนนะคะ มีความรู้สึกว่าวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ไม่สำคัญนะคะ กับตนเองนะคะ เท่ากับวิชาอื่นๆค่ะค่ะ แล้วจากประเด็นในข้างต้นนี้นะคะ สู่แรงบันดาลใจนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในเรื่องของอาณาจักรชาติไทยนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ตระหนักถึงการเกิดขึ้นของอาณาจักรนะคะ บนแผ่นดินสยามนะคะ สู่ประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ ทำให้เกิดความรู้และสร้างความภาคภูมิใจในชาติของตนนะคะ ตามตัวชี้วัดสอเสือนะคะ สี่จุดสาม เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย มีความรัก ความภาคภูมิใจ และธำรงความเป็นไทย ที่จะเป็นการปลูกฝังความรู้ ทัศนคติที่ดีของนักเรียนนะคะ ต่อสถาบันหลักของชาติ โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ จึงเป็นที่มาของแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ในเรื่องของอาณาจักรชาติไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ โดยใช้สมองเป็นฐานนะคะ Brain Based Learning นะคะ และเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งนักเรียนทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม และได้เรียนรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรชาติไทย ลำดับการเกิดขึ้นของอาณาจักร และระบุพระนามพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรชาติไทยได้นะคะ โดยเริ่มขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูนะคะก็จะใช้เกมนะคะ เปิดแผ่นป้ายทายปริศนาจากภาพนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้นะคะ โดยในขั้นนี้นะคะ เป็นการช่วยเร้าความสนใจของนักเรียนนะคะ เพื่อเชื่อมโยงคำตอบเข้าสู่บทเรียนนะคะ ค่ะต่อมานะคะในขั้นของการนำนำเสนอความรู้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องอาณาจักรชาติไทยนะคะ โดยครูนะคะใช้สื่อ PowerPoint นะคะ ประกอบการอธิบายความรู้ ให้กับนักเรียนนะคะ เมื่ออธิบายความรู้นะคะ ในเรื่องของอาณาจักรชาติไทยให้นักเรียนแล้ว ต่อมาเป็นขั้นของการลงมือทำนะคะ ในขั้นนี้นะคะ คุณครูนะคะจะจับกลุ่มให้นักเรียนนะคะ โดยคละกลุ่มนักเรียนเป็นเด็กเก่งเด็กปานกลางนะคะ แล้วก็เด็กอ่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะจะได้ช่วยเหลือนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ในการทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะแต่ละกลุ่มนะคะ ได้ร่วมกันนะคะ ศึกษาความรู้จากใบความรู้เรื่องประเทศของฉันนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูนะคะก็จะมีบัตรคำนะคะ ให้สมาชิกแต่ละกลุ่มนะคะได้จับนะคะคนละหนึ่งบัตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอนักเรียนได้แล้วนะคะ ก็คุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะช่วยกันหาคำตอบนะคะค่ะหาคำตอบแล้วก็นำไปเขียนในลงในใบกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของประเทศของฉันนะคะ โดยคุณครูนะคะจะคอยเสนอคอยช่วยเสนอแนะนะคะ แล้วก็อธิบายความรู้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นอกจากนักเรียนจะได้ศึกษาความรู้หาคำตอบด้วยตนเองแล้ว นักเรียนนะคะก็จะได้ทักษะในกระบวนการกลุ่มนะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกด้วยนะคะค่ะ ต่อมานะคะจากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นของความรู้นะคะ คุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอความรู้นะคะ จากที่นักเรียนนะคะได้ปฏิบัติเป็นกลุ่มนะคะ โดยหลังจากที่นักเรียนแต่ละแต่ละกลุ่มนะคะ ได้ออกมานำเสนอความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะสรุปใบความรู้นะคะ ออกมาบอกเล่าเป็นไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานะคะ ให้นักเรียนนะคะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะค่ะ จากการทำกิจกรรมนี้นะคะทำให้นักเรียนนะคะมีความกล้าแสดงออกนะคะ ในการนำเสนอผลงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของขั้นต่อมาคือเป็นขั้นสุดท้ายนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการประยุกต์ใช้ความรู้นะคะค่ะสำหรับในขั้นนี้นะคะ นักเรียนนะคะก็จะได้นำความรู้นะคะ ที่ได้เรียนมานะคะ ผ่านการเล่นนะคะ เกมจับคู่ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนะคะ โดยคุณครูนะคะก็จะมีบัตรคำนะคะ ชื่อพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ โดยให้แต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันจับคู่พระมหากษัตริย์ให้ตรงกับสี่อาณาจักรของไทยนะคะ แล้วเมื่อจับคู่เสร็จแล้วนะคะ คุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ ก็จะช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็คุณครูก็จะกล่าวชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่มีความสามัคคีทำใบกิจกรรมจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะสรุปความรู้นะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนไปในวันนี้นะคะ โดยนักเรียนนะคะก็จะได้เรียนเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับอาณาจักรชาติไทยนะคะ ผู้สถาปนาอาณาจักรชาติไทยทำให้เรารู้นะคะความและเข้าใจความเป็นมาของชาติไทยนะคะ เกิดความรักความภาคภูมิใจในชาติไทยนะคะ แล้วในฐานะที่เรานะคะเป็นคนไทยนะคะ เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้นะคะ เรื่องราวของชาติเรานะคะ เพื่อให้เรานะคะ ได้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ รู้รักษาชาตินะคะ อันเป็นที่รัก ที่ให้คงอยู่นะคะ คู่คนไทยนะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่คุณครูสรุปความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็จะมอบหมายนะคะ ชิ้นงานให้กับนักเรียนนะคะทำเป็นรายบุคคลนะคะ ในเรื่องของอาณาจักรชาติไทยนะคะ เพื่อเป็นการติดตามนะคะ นักเรียนเป็นรายบุคคลว่าหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และทำกิจกรรมกลุ่มแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใดนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ทำใบกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันเฉลยนะคะ ด้วยตนเองนะคะ ในชั่วโมงถัดไปนะคะค่ะสำหรับผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ในการสะท้อนถึงเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะคะ การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแผนการเรียนรู้นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องอาณาจักรชาติไทยดังนี้ค่ะ ค่ะหนึ่งนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในด้านความรู้นะคะ นักเรียนนะคะสามารถอธิบายนะคะ อาณาจักรชาติไทยได้นะคะ โดยดูผลลัพธ์นะคะ จากการทำใบกิจกรรมนะคะ การทำงานกลุ่มนะคะ แล้วก็การนำเสนอผลงานนะคะ โดยมีผลคะแนนนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ ในระดับดีมากนะคะ ร้อยละหนึ่งร้อยค่ะสองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในด้านทักษะและกระบวนการนะคะ นักเรียนนะคะสามารถเรียงลำดับนะคะ อาณาจักรชาติไทยนะคะ แล้วก็ระบุชื่อพระมหากษัตริย์ผู้ที่สถาปนาอาณาจักรชาติไทยได้นะคะ โดยดูผลลัพธ์นะคะ จากการทำใบงานนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีขึ้นไปนะคะ ร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ จากแบบบันทึกคะแนนใบงานเรื่องอาณาจักรชาติไทยนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายสามนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในด้านของคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ นักเรียนมีความสนใจนะคะในในการเรียนนะคะ มีความสนใจในการซักซักถามแล้วก็ตอบคำถามนะคะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะคะ ที่ได้รับมอบหมาย และมีผลคะแนนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีขึ้นไปนะคะ ค่ะ ในดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ จากแบบประเมินนะคะค่ะสำหรับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในการในครั้งนี้นะคะ คุณครูนะคะก็ได้สร้างสื่อนะคะ ความหลากหลายนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะค่ะทำให้นักเรียนนะคะมีเอ่อทำให้นักเรียนนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ มีความรู้ความเข้าใจนะคะ มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ